สวัสดีครับ สวัสดี กลับมาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับ กับสองพี่น้องร้องลั่นโต๊ะนะครับ ดูกันเหมือนเดิมนะครับ มา อยู่กันเหมือนเดิมนะครับ กับช่องสองพี่น้องร้องลั่นโต๊ะนะครับ ช่อง YouTube ของผมนั่นเอง และที่ขาดไม่ได้เลยคือเว็บฟันแปดสิบแปดนะครับ ฝากถอนโอนไวนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตโอนเงินก่อนเลย เดี๋ยวเราไปที่เกมสล็อตดีกว่านะใน อี พี นี้นะ ใน อี พี นี้นะ ไปสล็อตนะครับ ทุน หนึ่งพัน บาทพอ ขำๆ ขำๆ ทุน หนึ่งพัน บาทพอ ขำๆนะจ๊ะ ขำๆนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเกมอะไรเกมใหม่มั่ง เรามาดูกันนะจ๊ะ เกมใหม่ เกมใหม่ เกมใหม่นะจ๊ะ GEMS BONANZA ไปเลยในทุน หนึ่งพัน บาทนะจ๊ะ ใน อี พี นี้นะจ๊ะ อย่าลืมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube ผมด้วยนะครับ ชื่อช่องว่า สองพี่น้องร้องลั่นโต๊ะนะครับ จะมีอัปเดตเรื่อยๆนะครับ เข้าไปสามารถเข้าไปติดตามกันได้เลยนะครับ ในช่อง YouTube ของผมนะจ๊ะ ทุน หนึ่งพัน บาท อ่า ไปสิบสองบาทก่อน เบ็ดต่ำสุดก่อน ซื้อ อุ้ย มันซื้อได้นี่หว่า เออ เข้าท่าเว้ย เออ ซื้อ free spin ได้นะครับ หกร้อยนะ bet หกบาทก็ซื้อได้หกร้อย โอเค โอเค เดี๋ยวขอ ขอปั้นดูก่อนนะ bet หกบาทนะครับ ทุน หนึ่งพัน บาทนะ นี่นะจ๊ะ เงินทุนนะจ๊ะ เงินจริงๆนะ ไม่ใช่เครดิตนะครับ แม่งเหมือนเกมโทรศัพท์เลย จับ คู่เรียงสาม สามอันติดกันอย่างเงี้ย ไป เบ็ดหกบาทเริ่มกันเลย โอ้โห หนึ่งบาท โอ้โห โอ้โห อื้อหือ เออ กำไรอยู่สองบาท อื้อหือ หกบาทมันช้าไป สิบสองบาทไป นี่ สิบสองบาทก่อนดีกว่า เป็นละสิบสองบาทนะครับ หกบาทมันช้าไปอ่ะ มันไม่เห็นผลนะ เอางี้ดีกว่า มันไม่เห็นผลนะครับท่านผู้ชม อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ชื่อช่องว่าสองพี่น้องร้องลั่นโต๊ะนะครับ ในช่อง YouTube ของผมนะจ๊ะ เฮ้ยไม่เข้าเลยวะเพราะเป็นสิบสองบาทไม่เข้าเลยเว้ย เฮ้ย โอ้โหชิบหายเบ็ดสิบสองบาทได้สี่บาท ก็เจ๊งนี่ครับ ทุกคนไม่เข้าใจเกมใหม่อะไรยังไงมันจะมีบอกนะครับ ว่าเชื่อมยังไงยังไงได้เงินยังไง นี่คลิกเข้าเข้าไปแค่ตรงนี้เองนะครับนี่ มันจะมีบอกนะครับว่าคูณยังไง ตัวไหนเชื่อมอะไรยังไงเนี่ยจะมีบอกหมดนะจ๊ะ คนไหนที่สนใจอยากเล่นแต่ไม่รู้ว่า มันต้องเรียงกันยังไงอะไรยังไงนี่คลิกง่ายๆเลยตรงนี้นี่ปุ๊บนี่มันจะขึ้นบอกเลยนะครับ สีนี้เรียงกี่อันสีนี้เรียงกี่อันได้กี่บาทอะไรประมาณนี้นะครับ จะบอกหมดเลยนะ ไป มาเลยร้อยตาแรกเป็นสิบสองบาท ลองเชิงเรื่องลองเชิง ลองเชิงเกมใหม่หน่อยดิ ลองเชิงเกมใหม่หน่อยดิดูดิเป็นไงวะ เขาว่าเกมใหม่มักจะแจกไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะ ต้องลองต้องลอง เอา เอา อื้อหือ อื้อหืออย่างนี้ก็บันเทิงเลยครับ เอา เอา อะไรกันครับเนี่ย เอา เอาเอาบันเทิงดิเงี้ยบันเทิงดิ อื้อหือเกือบบันเทิงมึง เกือบบันเทิงมึง อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ผมด้วยนะครับ ชื่อช่องว่าสองพี่น้องร้องลั่นโต๊ะนะครับ เข้า YouTube แล้ว พิมพ์ได้เลยนะครับ search ได้เลยว่าสองพี่น้องร้องลั่นโต๊ะนะครับ มันจะเด้งขึ้นมาเลย มันเด้งขึ้นมาปุ๊บฝากกดติดตามกันเลยอันดับแรกนะจ๊ะ มีวิดีโอให้รับชมอีกมากนะครับ หลาย อี พี แล้วนะครับ ที่ทำมานะ อยู่บ้านเบื่อๆไม่ได้ทำอย่างนี้นะครับ นั่งอยู่บ้านก็ได้ตังค์ เกมอะไรก็ไม่รู้ เล่นแล้วได้ตังค์จริง ไม่เชื่อต้องลองนะครับ เดี๋ยวหาผมโม้ โอ้โห ดูดิ ร้อยห้าสิบเฉย ร้อยห้าสิบเฉย ดูดิ <coughs> เสียดาย เสียดายจริง สี่บาท เฮ้ย จากกูหมุนไปสิบสองบาทนะ ให้กูหกบาทเองนะ กูขาดทุนครึ่งเลยนะ เข้าโชว์ทีวะ เข้าโชว์ทีวะ คือเงียบละเฮ้ย เนี่ยเหลือหกร้อยปุ๊บผมซื้อ free spin เลย ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ปุ้ม โอ้โห เสียดาย มา วัดใจเลยนี่ ซื้อเลย โอเค หกร้อยบาทถ้วน ซื้อเลยผมซื้อเลย วัดดูดิ ซื้อหกร้อยดูดิ จะได้เท่าไหร่ วัดเลย ซื้อหกร้อยดูดิได้เท่าไหร่ ชิบหายตอนนี้กูได้อยู่สิบแปดบาท เฮ้ย รางวัลใหญ่ไม่แตกหรือวะ โอ้โห ได้ร้อยเจ็ดสิบหกเกือบเต็มแล้ว อืม เจ็ดแม่ขาดทุนยับเยินเขาว่า สงสัยจะเจ๊งใน อี พี นี้ สงสัยจะเจ๊งว่ะ อืม สงสัยจะเจ๊ง พันหนึ่งกูเหลือร้อยสิบสี่บาทช่างน่ารักซะเหลือเกิน ไม่เข้าจริงวะ ไม่เข้ากูจริงๆหรอวะ ไม่เข้าจริงเหรอวะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ผมด้วยนะจ๊ะ เบิดวะ หายพันหนึ่งกูเหลือบาทเดียว โอเคพีนี้ก็หมดตูดไปนะครับได้หนึ่งพันบาท ฮ่าเซ็ง คือต้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ผมด้วยครับ ชื่อช่องว่าสองพี่น้องร้องลั่นโต๊ะนะครับ ส่วน อี พี นี้ก็เสียไปหนึ่งพันบาทนะ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปตามมาคืนใน อี พี หน้า และที่ขาดไม่ได้เลยคือเว็บฟันแปดสิบแปดนะครับ ฝากถอนโอนไวนะครับ มีเกมกีฬาให้เลือกเล่นอีกมากมาย โปรโมชั่นอีกเพียบเลย ของรางวัลแจกอีกเยอะเลยนะครับ ถ้าใครสนใจเข้าไปได้เลยนะครับ ใน ดับเบิลยู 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 ดอท ฟันแปดสิบแปด ดอท คอม นะจ๊ะ ส่วน อี พี นี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ